ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์แว่นตา isoptik ศูนย์สร้างเลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวด เพื่อคุณภาพการมองเห็นที่เป็นธรรมชาติที่สุดชัดทุกระยะในระดับสูงสุดครับ
เรามุ่งมั่นพัฒนาแว่นตาโปรเกรสซีฟที่ใส่สบายที่สุดในโลก ให้คุณมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของแว่นตา เหมือนแว่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ด้วยทีมงานเฉพาะทางในด้านต่างๆ ที่มีความเป็นมืออาชีพสูงผ่านการบริการทั้งหมด หก station ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง เราไม่ได้วัดแค่สายตา แต่เราสอบถามไปถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงงานอดิเรก เพื่อให้คุณได้แว่นตาที่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณจริงๆ
อีกจุดสำคัญก็คือเรามีเทคโนโลยีการตรวจวัดสายตาระบบดิจิตอลสามมิติที่ล้ำสมัย สามารถตรวจได้ละเอียดกว่ามาตรฐานถึง ยี่สิบห้า เท่า สร้างแว่นตาที่ตอบโจทย์การใช้สายตาของลูกค้าทุกคนอย่างดีที่สุดครับ
เพราะคือแว่นตาที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ทั้งค่าสายตาที่เหมาะสม สวมใส่สบาย สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้
ผมยินดีเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์คุณภาพการมองเห็นในระดับสูงสุดที่เปลี่ยนชีวิตของท่านให้ดีขึ้นได้ครับ กับแว่นตา isoptik แล้วคุณจะเข้าใจว่าแว่นที่ดีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้จริงๆครับ